ล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาว่ามี แปด ฝ่ายยื่นซองประมูลซื้อกิจการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันสุดท้ายนี้แล้วครับ มีรายชื่อ แปด กลุ่มดังนี้นะครับ หนึ่ง บริษัท Google นะครับที่ยื่นซื้อในราคา หกจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ สอง คิว ไอ เอ หรือกลุ่มทุนกาตาร์ยื่นซื้อราคา หกพัน ล้านเหรียญดอลลาร์ สาม บริษัทเทสลายื่นซื้อราคา ห้าจุดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ สี่ ซิตี้กรุ๊ปยื่นซื้อราคา ห้าจุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ ห้า บริษัท เอช เอส บี ซี ยื่นซื้อราคา ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หก บริษัท Kingdom Holding ยื่นซื้อ สี่จุดแปด พันล้านเหรียญนะครับ และ เจ็ด บริษัทของเชอร์จิมนะครับที่ยื่นซื้อในราคา สามจุดหก พันล้านดอลลาร์นะครับ และ แปด บริษัท Liberty Mutual Holding ที่ยื่นซื้อในราคา สามจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางเกลเซอร์เนี่ยไม่ได้สนใจว่าใครจะยื่นซื้อในราคาแพงที่สุด แต่เขาสนใจแค่ข้อเสนอนะครับ ว่าข้อเสนอของใครนั้นจะเข้าตาของเกลเซอร์ที่เขาจะขายให้นั่นเอง ต่อมานะครับก็เป็นหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่พุ่งขึ้น เก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและปิดการขายที่ราคา ยี่สิบหกจุดแปดสี่ ดอลลาร์นะครับสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตอนนี้มูลค่าตลาดของสโมสรนั้นยังเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ตั้งแต่เริ่มการซื้อขายในวันนี้อีกด้วยครับ โอ้โห ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจครับ เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นยังไม่ได้คุยเรื่องสัญญาอะไรเลยกับเชลซีนะครับ คาดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยซัมเมอร์นี้แมนยูอาจจะเข้าไปแจมเพื่อแย่งกันซื้อกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้ต่างๆนะครับ โอ้โหดิวนี้มันแน่นอน ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเดวิดฮาริสันนะครับผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคาดว่าจะเข้ารายงานตัวต่อจอห์นเมอร์ทัพเร็วๆนี้ครับและเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบให้แน่ใจว่าการดำเนินงานด้านฟุตบอลของเราดำเนินงานไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับโดยเขามีประสบการณ์จากเอเวอร์ตันแล้วนะคนนี้นะเขาอาจจะมาช่วยยกระดับแมนยูขึ้นไปก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของกาบี้และเปตี้นะครับที่สองคู่หูนี้จะไม่ได้ลงพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดต่อไปของศึกยูโรปาลีกนั่นเองนะครับเนื่องจากว่ากาบี้ติดโทษแบนนะครับได้ใบเหลืองเกินแล้วก็เบตี้นะมีอาการเจ็บที่น่องนะครับซึ่งหมอก็ confirm ออกมาแล้วว่าต้องพักอย่างน้อย สามถึงสี่ สัปดาห์เลยทีเดียวครับแต่ประเด็นก็คือว่าแมนยูนั้นจะได้มาร์ติเนสกลับมาเล่นช่วยนั่นเองนะครับรอดูต่อไปว่าทั้งสองทีมนี้จะเป็นยังไงแต่เมื่อคืนน่ะผมว่ามันมากเลยนะสนุกมากสูสีคู่ขี้กันมากเลยนะครับ สำหรับเราสาวกปีศาจแดงนะครับ ก็ขอร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์นะครับ ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงต่อไปนะครับ เพราะเราคือสาวกปีศาจแดงครับผม